วันที่ 30 มีนาคม 2563 ณ ศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายอัครเดช ทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมกันมอบเงินเดือนจำนวน 500,000 บาท ให้กับนายสืบศักดิ์ เอี่ยมวิจารณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ และจะทำห้อง OPD โรคระบบทางเดินหายใจแบบครบวงจร ให้กับโรงพยาบาลในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ และร่วมปรึกษาจัดหาแนวทางสนับสนุนการดำเนินงาน ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 รวมถึงการจัดหาตู้อบฆ่าเชื้อสำหรับบริการประชาชนตามจุดเสี่ยงต่างๆ ในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ชุดคอมพิวเตอร์5ชุด
น้ำ 5ชุดครับ แล้วก็ตู้ฆ่าเชื้อที่เป็นตู้เหมือนที่มาสาธิตที่หน้าที่ว่าหน้าศาลากลางเนี่ยนะฮะที่ว่าเดินผ่านแล้วก็มีพ่น
แต่ยัง นี่ผมสั่งแล้ว 30ตู้นะฮะ
30ตู้ครับ
เดี๋ยวส่วนราชการจริงๆเนี่ยเจตนาคือที่วันนั้นคุยกับท่านผู้ว่าคือ30ตู้เนี่ยเราจะให้ที่โรงพยาบาลเป็นหลักก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็
อ่า ใช่ใช่ใช่
ส่วนราชการที่มีคนติดต่อเยอะนะฮะ
ไว้ทีหลัง อ่า
ก็ให้ขอเข้ามาว่าส่วนไหนบ้างเพราะว่าคนที่ติดตั้งเนี่ยเขาจะต้องไปติดตั้งแล้วก็ไป
ทดลอง
maintenance ให้เราด้วยนะครับเขาก็รับ maintenance ให้เรา1ปีเลย นะครับใน
อ๋อเหรอ
ครับผม
maintenance 1 ปี
ครับเพราะว่าเขาทำเหมือนกับบริจาคช่วยพวกเราอะครับ
เอาได้
บริจาคช่วยพวกเราเขาก็ตัวเขา maintenance
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก็วันนี้ก็เป็นมติที่ประชุมด้วยว่าเราขออบจเท่าไหร่เดี๋ยวคุณหมอว่ามา
30
ขออนุญาต
คือเราใช้ให้โรงพยาบาลก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ทำหนังสือขอเข้ามาผมอาจจะต้องเพิ่มหรือไม่เพิ่มยังไงเนี่ยผมจะได้เตรียมการไว้
อ่า
นะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมคิดว่ามันต้องใช้เนี่ยอย่างเช่น
เอาได้
ขนส่งนะครับขนส่งแล้วก็จุด อะไรนะที่รถทัวร์เข้าอะฮะ
ขนส่งแล้วก็จุดลงรถ
จุดลงรถจุดขึ้นรถอย่างเงี้ยฮะ
หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์คณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมปรบมือให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์และฝากความห่วงใยพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์
ให้กำลังใจทุกคนนะ ตบมือให้หน่อย